คุณธรรมที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ สามข้อ ความระลึก ได้ คือไม่ลืม ไม่ลืมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ลืมลมหายใจ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่ลืม ข้อที่สอง คือรู้ตัว มีความรู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ข้อที่สาม มีความพยายาม มีการกำหนดลม มีความรู้ตัว มีความเพียรพยายาม ให้ครบทั้งสามข้อ ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก นี้จะจะบริกรรม ลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกก็ได้ จะนับลมหายใจ ก็ได้ จะดูแต่ การสัมผัส ของลมก็ได้ จะกำหนดที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ ไม่กำหนดที่จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ แต่ขอให้เรา มารับรู้ต่อธรรมชาติของลม ในลักษณะลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ได้นั่ง ได้นั่งในอิริยาบถ ที่ตนถนัด นั่งตัวตรง นั่งตัวตรงแต่ไม่เกร็ง ก่อนจะเริ่ม ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกของตนนั้น ให้เรา ตั้งเป้าหมายไว้สำหรับตัวเอง เริ่มต้นจากการไม่ปล่อย ให้จิต ของเรายินดี กับความคิด อื่น ตั้งใจว่า ในช่วงนี้ เราจะ ศึกษา เราจะเรียนรู้ ในธรรมชาติ ของเรา ศึกษาในความเป็นมนุษย์ ของเรา จากการกำหนด ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เพื่อ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่ต้องการ การลมหายใจ มันก็เป็น เงื่อนไขอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นวิธีและเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ที่จะได้สิ่งที่ต้องการ คือจิตใจที่ปราศจากความฟุ้งซ่านวุ่นวาย จิตใจที่ไม่เศร้าหมอง เราต้องการจิตใจที่ ผ่องใส สว่างไสว ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน มีความสุข อยู่ในปัจจุบัน ถ้าเรารู้สึก ง่วง เราต้องบอกตัวเอง ว่าระวังนะ ช่วง ทำสมาธิระวังนะอย่าให้ง่วง ตั้งเป็นเป้าเลยฮะ สงบไม่สงบอย่างน้อยเราจะ ไม่ให้ง่วง ทำยังไงเราถึงจะไม่ง่วง เราต้องรู้ตัวเอง ว่าวิธีไหนได้ผล นั่งลืมตาก็ได้ นั่งตัวตรง ถ้าจิตซึมซึมไม่มีกำลัง เรายังไม่ต้องทำอานาปานสติก็ได้ ระลึกถึงสิ่งดีงามที่ ทำให้เกิดความปลาบปลื้มความปิติอยู่ในใจ ระลึกถึง การทำบุญ ในอดีตที่เราภาคภูมิใจการเสียสละ เพื่อคนอื่น คนงามความดีอันใดที่ นึกถึงเมื่อไหร่ก็มีความ สุขมีความสบายใจมีความภาคภูมิใจ ให้จิตใจเรา มากำหนดเรื่องนั้น มาคิด คิดในเรื่องนั้นจึงเกิดกำลังใจ คิดถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ คิดถึงพระธรรมเจ้าก็ได้พระสังฆเจ้าก็ได้ตาม บทที่เรา ได้สวดเมื่อกี้นี้ พิจารณาตาม พุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณ แต่ละข้อละข้อ อรหันต์ สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูเป็นต้น นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ เราประทับใจที่สุด หรือมีผลต่อชีวิตเรามากที่สุด ที่เรารู้สึกว่าได้อานิสงส์มากที่สุด ไปคิดในเรื่องนั้นก่อน เหมือนนักกีฬาก่อนจะ วิ่งมันต้อง วอร์มก่อนต้อง warm up ก่อน บางทีจิตใจเรามันจะ มันยังไม่อ่อน โยน พอที่จะเจริญ สมาธิภาวนาได้ ต้อง warm up ก่อนให้มันมี การบริหาร บางอย่างให้มัน อ่อนโยน ให้มันมีกำลัง ดูความรู้สึกจากศีรษะ ลงไป ตรงไหนที่ เครียด ให้ผ่อนคลายอยู่ตรงจุดนั้น อยู่ที่หน้าของเราเครียดไม่มีความ มีจุดเครียดไหมที่หน้าผากมีไหม ดูที่ไหล่ ไหล่ผ่อนคลายไหมมีความเครียดไหม ใช้สติ สำรวจสังขาร ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ให้มีความรู้สึก ในอิริยาบถนั่งของเรา ความรู้สึก ตรง ร่างกายเราสัมผัสกับพื้น เสร็จแล้ว ก็อธิษฐานจิตว่า บุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าได้จากการ ฝึกฝน จิตใจในการเจริญสมาธิภาวนาในครั้งนี้ ขอแบ่งปันให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แก่ผู้แก่ผู้ แก่พ่อแม่ พี่น้องญาติมิตร ผู้มีอุปการคุณ ต่อเราทั้งหลาย ขอแบ่งปันให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ นี้แล้วแต่ แล้วแต่จะแต่ง ให้มีประโยชน์ให้มีความหมาย สำหรับเรา เพื่อมีความรู้สึกว่าการนั่งสมาธินั้น การฝึกจิตนั้น ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียว เรากำลัง สร้างความสงบ อยู่ในใจ ซึ่งเป็นสิ่งดีงาม เป็นบุญเป็นกุศล เพื่อประโยชน์ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็มีความ รู้สึกว่าเป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง การจิตใจเราสงบแล้วเป็นบุญ เป็นบุญในระดับสูง ถ้าเราทำบุญในระดับสูง เราแบ่งปัน ให้คุณพ่อคุณแม่ของเรา ให้ผู้ที่ เรารักเราเคารพ ให้ <coughs> ให้ลูกให้หลาน มันนั้นก็เป็นการกระทำที่สมบูรณ์แบบเลย เราเองก็ได้ประโยชน์ ผู้ที่ยังอยู่ที่บ้าน <coughs> มันก็ยังได้ประโยชน์ด้วย ใช้การ ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก ดูตรงไหนก็ได้ ถ้ามันชัด ที่ปลายจมูกดูตรงปลายจมูก ถ้ามันย้ายไปชัดที่อื่นก็ไปดูตรงนั้นก็ได้ สำคัญที่เรา ยอมสำคัญสำคัญที่เราพอใจ ที่จะดูแต่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ปรับสติของเรา ให้พอดีกับลม ก็พอพอความคิดฟุ้งซ่านต่างๆเริ่ม ลดน้อยลง ลมหายใจ ยอมละเอียดเข้า ถ้าสติ ไม่ดีพอ ลมหายใจก็จะหายไปเลย ถ้าจิตใจยัง มีนิวรณ์แต่ลมหายใจ หายไป ต้องเริ่มต้นใหม่บังคับลมให้ หยาบสักน้อยหนึ่ง ทำสติกับร่างกาย เช่น ตรวจ ความรู้สึกในร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า กำหนดการสัมผัสกับพื้น กำหนดอิริยาบถ แล้วก็ตั้งต้นใหม่ ความรู้สึกนึกคิดอันใดเกิดขึ้น ให้รับรู้ว่าเป็นของไม่แน่นอน แล้วก็ปล่อยไป กำหนดว่าเป็นของไร้ค่า แล้วก็ปล่อยไป มันจะพยายาม หลอกเรา เพราะว่าสิ่งที่กำลังคิดสำคัญ มันไม่สำคัญหรอก บางทีนั่งสมาธิ จะคิดเรื่องการงาน โอ้ได้ ได้ข้อคิดที่ดี คิดมานานแล้วคิดไม่ตกสักทีพอ นั่งสมาธินึกออกได้ดีใจ ไปคิดปรุงแต่ง ในเรื่องนั้น จนกว่าหมดเวลา ต้องเด็ดขาดสักหน่อยหนึ่งนะ เรื่องภายนอก ถึงจะเป็นเรื่องดี เราก็ไม่คิดช่วงนี้ เลิกจากสมาธิแล้ว ก็จดไว้ หรือว่าคิดต่อได้ แต่ตอนนี้ไม่ไม่ใช่เวลา ให้เรารู้จักกาลเทศะ รู้จักเวลาควรคิด เวลาไม่ควรคิดไม่จำเป็นต้องคิด ให้เรา enjoy ลมหายใจเข้า enjoy ลมหายใจออก enjoy ลมหายใจเข้าตลอดสายของมัน อย่าให้สติขาดแม้แต่ ขณะจิตเดียว enjoy ลมหายใจออก ตลอดสายของมัน ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ต้น จนปลาย เราจะใช้คำบริกรรมเช่นพุทโธ ช่วยประคับประคองจิตให้อยู่กับลมก็ได้ จะนับลมก็นับได้ ข้อสำคัญ คือมีสติระลึก ผูกพันไว้กับอารมณ์กรรมฐาน ไม่ปล่อย อารมณ์กรรมฐาน มีสัมปชัญญะความรู้ตัว มีอาตาปีคือความ เพียรพยายาม ความจริงใจ ต่อ การภาวนา ถ้าเกิด ทุกขเวทนาทางกาย อย่าเพิ่งเปลี่ยนอิริยาบถทันที เพราะกิเลสจะได้ใจ อดทน บางพอสมควร แต่ถ้าอดทนไม่ไหวแล้ว ค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ อย่าให้จิตใจของเราไป ยุ่งเกี่ยวกับเวทนาทางกาย เพราะจะเป็นอุปสรรคสำคัญ